บัตรเครดิต สิบ ใบ ห้า ล้านบาทกับวันที่พี่ต้องกู้หมุน สวัสดีค่ะ พี่เมย์ caregiver เต็มเวลาดูแลคนแก่ คนป่วย คนพิการมากว่า สามสิบ ปี ปัจจุบันอายุ ห้าสิบหก ปี ตอนที่แล้วพี่เล่าว่าค่าใช้จ่ายพื้นฐาน หกหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อเดือน บวกค่าฉุกเฉินที่ไม่คาดคิด วันนี้มาเล่าค่ะว่าพี่แก้ปัญหายังไง ตอนอายุ สามสิบ กว่าๆ พี่มีบัตรเครดิตมากกว่า สิบ ใบ หมุนไปมารวมกันเป็นเงินกว่า ห้า ล้านบาท เงินเดือนพี่ หก หลักก็จริง แต่พอค่าใช้จ่ายพื้นฐาน ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าดอกเบี้ยบัตรเครดิต ค่าใช้จ่ายประจำวันประจำเดือน พี่ไม่เหลืออะไรเลย พอมีค่าฉุกเฉินก็ต้องใช้บัตรเครดิตหมุน แต่มันก็มีลิมิต มีดอกเบี้ย ยิ่งใช้ ยิ่งหมุน หนี้ยิ่งพอก สุดท้าย ห้า ล้านบาทก็ไม่พอ เนาะ เมื่อบัตรเครดิตเต็มลิมิตแล้ว พี่ก็ต้องเริ่มกู้เงินจากเพื่อน ยืมเงินจากผู้ใหญ่ ยืมเงินจากเพื่อนหรือผู้ใหญ่ที่เห็นใจกัน พี่ไม่ได้กู้ไปเที่ยว ไม่ได้กู้ไปฟุ่มเฟือย พี่กู้เพื่อค่ารักษาพยาบาล เพื่อค่าฟอกไตของพี่ชาย เพื่อค่าผ่าตัดของพี่สาว และหลายๆเพื่อพี่เป็นผู้หญิงที่มีค่ามาก คือค่าใช้จ่ายมากเหลือเกิน แต่พอกู้แล้วก็ต้องคืน ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย เงินเดือนทั้งหมดไปหมดเลยค่ะ พอเดือนหน้าก็ต้องกู้ใหม่ หมุนไปหมุนมา สุดท้ายหนี้พอกหนี้ แล้วอะไรรู้ไหมคะ ที่ทำให้ทุกอย่างแย่ลง รอฟังต่อนะคะ